กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือนเทนแทน
สบายดีพี่น้อง โอ้
ในในรอบปีละเทื่อพี่น้องเลย
อืม
ในของฝากจากพี่การทางฝั่งไทยเนาะก็ขอบคุณขอบคุณพี่หลายๆเด้อที่
ใจละลายพี่น้อง
ส่งมาให้แม่น้องเดือนเนาะขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงอายุหมันคนยืนเนาะฮะเหตุการณ์ถึงงานก็ให้ราบรื่นให้ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อพี่เด้อก็ขอบคุณพี่หลายๆรุ่นพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหยัง อยากแต่ว่าที่สำคัญก็นี่แหละ ของเดือนหลักสีอีกเบิกบ่ <laughs> กี่โหลดมาหลักสีสองเบิก มีหยังเพิ่นวะ อืม มีดก็ยังบ่ได้เข้าตลาดไปกับผ้าไปผ้าเอามา มีดฮัก
มีดมัน
พอมื้ออื่นนะยังสิได้ไปอีกปะลุงเอ้ยไปธุระมื้ออื่นสิได้ไป
เออน่ะไปเป่าแม่น้องเดือนเนี่ยเอิ้นเป็นเป็นมือวันศิลเนาะ
แม่นก็สิได้ผ่านตลาดจังสิเขาว่ะพอมื้อนี้ถือของละ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
โอ้ยของหมักเพิ่น
อะไร
เอออ่า
โอ้โห ขอบคุณพี่หลายๆ
กระเป๋าแนวหมักเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พอน้องเดือน
ยังอะนะ <laughs> เถอะในกระเป๋าก็เต็มอันหยะเลย
อะไร
อิหยังแหละเนี่ยขนมบ่ เว้ยขนมตินี่หรือยังวะ
มันไม่ใช่
เออ
มันคือลิปสติก
ไม่เห็นได้ เออสองอันพู
ของ
สามสี่พู
ของโปรดของผู้หญิง
<coughs>
ที่รักเอ้ย
เออ
อะไรวะ
น้ำหอม
น้อง
อุ้ยต้นนี้สิขอน้ำเยอะต้นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้กิน หอมปะ
ดมมือ ป้าขอบคุณพี่หลายๆเด้อ
อืมหอมอยู่
เก็บเขาไว้คือเก่า
โอ้ยน้ำหอมยี่ห้อยังว่าเบิ้ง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 ก็เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเมียนเอาเมียน
ยังวะอ่านบ่เป็น
อันนั้นมันมีสายมีสายพี่น้องเลย
มันเป็นตัวภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ยอ่านบ่เป็น
มีสายเดี๋ยวเราก็สิไว้ใส่ที่หลัง ถือใจแล้วหนึ่งซิด
นี่พี่น้องเอ้ย
นี
โอ้น้ำหอม
่ โอ้โห
อ้าวเดี๋ยวสองอันพู
อันนี้เป็นสาย สายพี่น้องเลย เป็นสายกระเป๋าโอ้ยจนสั่น
เห็นกระเป๋าพี่น้องเอ้ยของหมักเพิ่นกระเป๋านี่
โอ้โห อีกแล้ว
<laughs>
เต็มกระเป๋าแล้วพี่น้องเลย มันคืออีหยังวะ
พอเบิ่งเนี่ยยังว่าหน่อยๆเล็กๆครีมทาสิวบ่เนี่ย
โอ้ มันคืออีหยังวะ เป็นลิปสติกหรือว่าเป็นอหย่างหรือเป็นสีหนา หรือเป็นอหย่าง
ลิปสติก
เดี๋ยวยังใส่บ่เป็น
แต่ว่าเลย ต้องศึกษาพอ
ต้องศึกษา
นี่มันแม่นอีหยังอันนี้มีซองกล่อง
อันนี้มันเป็นแป้ง
บ่นี่นะนี่นะนี่นี่ แม่นอีหยังซองกล่อง
ใครเบิ่งดู
แกะมันกล่องหนึ่งก่อน
คลิปนี้ยาวแล้วรู้ว่าเลยรุ่นที่ละอย่าง
ว่า ครีมครีม
ครีมว่าทำไมเห็นหนาเห็นหนาไม่ต้องเดือนเลยเอ้ามันคืออะไร
อ้าว โอ้ย เนื้อครีมมันเป็นนั่นอยู่แล้วเอาใส่
เดี๋ยว ต้องเก็บเข้าเหมือนเดิมอัดไว้
มันหลุดออก
มันเป็นครีมมันเป็นหนาแป้ง เดี๋ยวต้องเก็บไว้ศึกษา
มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะเฮา
ต้องศึกษาทีหลัง
มันบ่มีอ่านว่าเขาใส่ใส่แนวใดพี่น้องเอ้ยอ่านบ่เป็น
มีทรายโอ้มีทรายสองแบบ
อืม
มีทรายสองแบบ
จะได้จะได้อันเบิ่งแล้วก็เอามากองอยู่เนาะเรือหยัดก็จะหยัดใส่กระเป๋าคือเก่าบ่
อยากเขาคือเก่าแล้วโอ้แป้งเป็นแป้งเป็นแป้ง อันอยากเข้าอยากเข้า
น้ำหอมบ่ตัวนี้ก็ได้
แม่
น้ำหอมนี่ได้สองอันติดสันนี่เนี่ยเฮ้ยนี่อันหนึ่ง
แม่
ป้าด ตัวนี้สิได้ใส่น้ำกันอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำหอม พิสูจน์มันกินนี่อีกมันบ่คือกันเลย
นี่ตั้งไว้นี้ตั้งไว้นี้ โอ้โห ไม่ได้มีแค่นี้นะพ่อน้องเดือน
อืมตัวนี้ก็หอมอยู่
โอ้มีสาย
ป้า สามหน่วยกระเป๋าเพิ่น
สาย โอ้ย
สามเพิ่นสิพายบาท
ไฟจนตาเหลือกวันนี้ป้าขอบคุณพี่หลายๆเด้อ
ถึกใจแห้งพอ
ถึงใจแห้ง
ป้าดองด้า ถึกใจแห้งบ่ลูก ป้าเออว่าซะ
เฮ้ยเอาขึ้นตั้ง
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เอาขึ้นตั้ง แล้วก็มีอีก ยังไม่หมดนะ ยังมีกระเป๋าอีก
กระเป๋าใส่เงินเนาะ
อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เงิน
นี่
ป้า
สามหน่วยเลยมาพี่ลูกมานั่งพี่มานั่งน้ำพอพี่
ด สามสี่ไส้แล้วก็มีกระเป๋าหน่อย
มามานั่งบายดิปลาลุงก่อนมา
ป้า
มาไปดิปลาลุง
ด แจ๋วเลย ได้กระเป๋าหลายใบเลย
อืม เดือนมาพี่ลูกเขามาทางพี่เด้อไปย่างมา
โอ้โห นี่มันอะไร ว่าน้องเดือน
ถือใจอีกแล้วเหรอปลาจักสัตว์อ่ะนะ
โอ้
โอ้ ถือใจแม่กับลูกคนแรกคะแนนนะโอ้
ยังไม่หมดนะ เอาขึ้นเก็บขึ้น
เดี๋ยวเบิ่ง แต่คือน้ำหอม
หุย โมเมนต์ที่เขาโฆษณาอัน
น้ำหอมข่อยว่า
โมเมนต์ เขาเหาะอันโลสัน ที่เขาโยดสนานะ
อันนี้อันใด
แม่ นี่ที่เขาใส่อันแบบว่าใครถึงนั่นนี่ดีแล้วก็บีบใส่หนาในมืออันนี้
โอ้ยเยอะ
โอ้
<laughs> มันมัน
ได้ของดี สองกล่อง ด อ่ะอ่ะอัดอัด เดี๋ยวขอตรวจเอง
<laughs> คลิปนี้แม่น้องเดือนนั่น
ตื่นเต้นขนาดเลยยังบ่ได้แกะอีกหนึ่งกล่อง
สุดยอดแห้งพุ่นวะ สุดยอดแต่เห็นกระเป๋าพุ่นแหละเห็นอันเครื่องกันนะเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้โห โอ้หนาจะเป็นครีม โอ้ค่ะค่ะบ่เผาไข่บ่เผาไข่
ทีม ว้าวใคร
เอาไว้ เอาไว้
อันยังอันอันเดียวกันเลยเนาะ
หนาจะใส่ขู่กันเป็นยี่ห้อเดียวกัน
เออคู่คู่ คู่กัน
นี่ จากยี่ห้ออิหยังดอกปลาลูกเลย
โตโตอิหยังก็
จากตัวอิหยังอ่านบ่เป็น บ่เคยใส่ โอ้โห
ป้าด
นี่มัน
แนวนะ แนวนะผมแม่นเยอะ
มันเป็นเป็นที่ที่เขาอันกด
หวีผม
มันเป็นแนวดีดบ่
หวีผมไปผ่า
เป็นแนวดีดบ่เรือเป็นใด
กับบุหู
ที่เห็นเขาเห็นอันจื้อจื้อ <laughs> ไว้ไปลองไว้ไปลองโอ้โหเป็นอีหยัง <laughs> เอาไว้เอาไว้ สุดยอดเลยพี่น้อง ใจแห้ง อันนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้าเดี๋ยวบรีวิวก็ได้จะลูกเลย ก็โอเคอยู่นี่ ใส่ได้เนาะพอต้องเดือน
แม่น
ใส่ได้ก็ ก็มีแต่ตัวสวยๆนะ
จะผ่านมีแต่ตัวงามๆ
เดี๋ยวคนมึงเดี๋ยวนี้เอา
จะได้ศึกษาจะมาเบิ่งว่า
เป็นกางเกง
ส่ง
เป็นกางเกง เดี๋ยวก็ใส่ได้ ใส่ได้พี่ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ มีตัวสวยๆเห็นไหมพอน้องเดือนสวยไหม พอดีซะเลย
โอ้ ดีเลยวะ
แมน อันนี้ ก็น่าจะมอบให้ท่านแม่นะถ้าแบบนี้ ก็จะเป็นของท่านแม่
ของฉันแน่
ก็เก็บไว้ เสื้อผ้าเต็มกระเป๋าเลย
เต็มกล่อง
เยอะแยะมากมายเต็มกล่องโอ้โหตัวนี้สวยจัง
แกะกล่อง
โอ้โห สวยจังเลย
เบิ่งกล่องให้ดูพอแล้วกล่อง
<laughs> มีตัวงามๆปะลุงเอ้ยผู้
แปดนาที
รถค่ะสวยมาก ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ ปิดไว้กล่องนี้
เอาตัวนี้ต้องใส่น้ำพริก
ปิดการขาย <laughs> เอาตั้งไว้เลยพ่อน้องเดือน
เพิ่นพอเพิ่นพอใจตั้งแต่เพิ่นเห็นอันนี้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ
ตั้งไว้เลย ยิ้มเป็นๆแล
เออ้
วของหมักเนาะ
เอาตัวนี้บัดนี้
เอามีดไปมาลูก
มาสิจัดการให้
จัดกล่องส่งเฮ้ยของขออีนี้ เอาไว้ของขออีก กล่องที่สามนะบ่ทันได้เด้อพี่เด้อเพราะว่าบริษัทเพิ่นส่งบ่ทันเหาะเนาะพ่อน้องเดือน
อืมก็บ่ฮู้
ไปเอาได้แต่สองกล่องพี่เพิ่นส่งมาให้สามกล่อง
ว่าเครื่องยีนบ่ตัวนี้
โอ้โห
น้องได้อย่าบังลูก
น้องดาน้องดาออกลูก
อย่าบังอย่าบัง
กระเป๋าเต็ม
น้องดาวิแนวกินไปเลย กล่องนี้โอ้โหมีแต่ของยีน
มีแต่ แพร่เป็นแพร่แบบ
โอ้อันนี้เป็นสูตร พี่เพิ่นว่าให้เอาไปให้น้องอัน สื่อยังวะเฮาก็ลืมชื่อนางเลยนางเป็นนักร้องเนาะ
หึ
เป็นชุดชุดสีแดงพี่เพิ่นบอกว่าชุดสีแดงสองชุดให้ไปให้อัน
น้องยังอยู่ไส
เจียกเราเอาไปให้อันน้องนักร้องนะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปให้ นี่
น่าจะเป็นตัวนี้มั้ง
สองสุดแม่นเดี๋ยวเฮาก็สิภาพที่ล้างให้เปิดเบิ่งก่อน โอ้โห โอ้โหพี่ เป็นโหลๆเลย
โอ้ของผู้หญิงพี่น้องเอ้ย เฮาเนี่ยว่านั่งเฮ็ดหยังวะเฮาเนี่ยวะ
โอ้โห เป็นโหลๆเลย
มาเดือน เฮาเนี่ยว่านั่งเฮ็ดหยังวะ
น้องดาออกก่อนลูก
มาพี่มาพี่ลูก
อ้าเป็นโหลๆเลย ใส่เป็นปีเลยพี่ เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีแมส
อืม
แมสดิแมส ไม่ใช่แมส มันคือกางเกง
โอเค
กกนของผู้หญิง ขอบคุณพี่ละลายเด้อครบสุดเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องได้คิดว่าแมส มันคือกกนของผู้หญิง โอ้โห เปิดดูดีกว่า มันมันแบบไหน ไม่ให้กล่องดูนะ โอ้โห ของมียี่ห้อซะด้วย
เฮ็ดเฮ็ดได้ลูก
โอ้ย ขอบคุณผีหลายๆเด้อ มีครบเลย
เดี๋ยวเสียสาย
เอาลงคือเก่า ไว้เบิ่งครบกับพี่น้องเลย นี่เป็นของน้องผู้หญิงเขา แล้วก็มีกางเกง นี่ ใช้ได้นะพอน้องเดือน ขอบคุณผีหลายๆเด้อ ป้าดโถ อันนี้ก็เป็น
เสีย
เป็นเสื้อ แล้วก็มีส่งคู่กัน นี่
ไปเปลี่ยนมาใส่ดู
พี่เพิ่นว่าตัวได้ใส่บ่ได้ก็แบ่งให้อัน คนอื่นใส่น้ำเพิ่นว่า ก็ตัวได้อันนั้นมันต้องเลือกก็สิแบ่งให้ ญาตินำเนาะ เอ้าพ่อน้องเดือนพ่อน้องเดือนจะเป็นผู้หญิงที่สวยแล้ว
หืม พอดีเลย
สุด คอยหมากใส่
ส่งข้าวหญ้านั่นเนี่ยนุ่งลงไปโลกหญ้า
อุ้ย ไปจีใส่โลกหยาของสวยแบบนี้พ่อน้องเดือน
<laughs> ว่า
อันนี้เป็นกางเกง สุดยอดเลยว่ะโอ้ถูกใจแฮง <laughs> นี่ อันนี้ก็ ให้น้องอยู่บ้านน้ำเนาะ
แม่
ให้น้องเบล
ที่สุด
แล้วก็น้องใบน้ำ <coughs> ถ้าก็สีจ้าบอกเป็นสินเป็นสินนั่นนี่น้องเลย นี่อันนี้ก็ใส่ได้นี่น้องเดือนก็ใส่ได้นี่
ได้บ่
ใส่ได้ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีพ่อน้องเดือน โอ้โห นี่มันอะไรพ่อน้องเดือนกางเกง เป็นส่งยิ่ง
ส่งลายกับแกะ ใช่จังหน่อยน้องด่าก็สิตื่นอีกแล้วคะเนี่ย
เป็นส่ง ใส่ได้ โอ้โหมีตัวสวยๆอย่ากลัวนี่นะโอ้แมส <laughs> ขึ้นมาเป็นกกน นี่เป็นส่ง
นั่นนั่นนั่นน้องด้าอย่าบังนะลูกมาพี่มาพี่
ก็สิ สิมีแต่เครื่องยีนปะลุงเอ้ยทั้งลุ่มนี่ เออมีสบู่น้ำที่เฮาจกออกข้าวก่อนตรงนั้นนี่ เป็นของเดือน นั่นนี่นะมีสบู่น้ำหนึ่งก้อนแม่น้องเดือนจกออกแม่น้องเดือนลืม ยังกล่องหนึ่งเด้อพี่เด้อบ่ทันได้เพราะบริษัทเพิ่นส่งยังบ่ทันเนาะ จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่หลายๆเด้อที่ส่งมาให้แม่น้องเดือนเนาะพี่เพิ่นบอกว่าเป็นของมือซองแต่ว่ามากอะ สำของมือหนึ่งเลยมีแต่ตัวดีๆมีตัวงามๆก็ขอบคุณพี่หลายๆเนาะดีใจ
น้องด้ามาพี่นะ
ถึกอกถึกใจแห้งกับตัวนี้ ถึกใจทั้งทั้งนอกทั้งในเลยพี่เอ้ย
ชายทองคำอีกโอ้มันบ่สองบาทบ่ห้าบาทบ่เนี่ย
เธอไม่รู้หรอก ความสุขของผู้หญิงคืออะไร
เวลาพ้นตกเลยหิปดไปไหวได้คะเนี่ยพี่น้องเอ้ยผมดู
เป็นหยัง
มันหล่อผ้า
เป็นหยัง
มันเหลื่อม
นี่
ยังก็แม่นอยู่เขาเอิ้นชาแนลชาแนลนะแม่นอยู่
จากโคจากแต่หูตัวมันงาม นี่สวย อุ้ยขอบคุณพี่หลายๆเด้อ เดี๋ยวก็สิ เอาของไปเก็บวันนี้พี่เอ้ยจะได้กาพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณมาสุขุทุกคนที่เข้าเบิ่งมาติดตามส่องน้องเดือนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี
แม่ไปปิดไปปิดคลิปให้แม่นะ สบายดีพี่น้อง
อุ้ยถึงใจแห้งกระเป๋านี่จะฝากให้ต้องขากปะพี่เอ้ย
เออ